สวัสดีนะคะ วันนี้เรามาทำที่ดัก แมลงวันพริกนะคะ หรือแมลงวันทองนี่นะคะ นี่เราทดลองทำครั้งแรกนะคะ เราดูมาจากช่อง YouTube นะ นี่นะคะ เราก็จะเจาะ ขวดน้ำนะสี่มุมนะคะ เจาะแบบนี้เลยนะคะ นี่ก็จะสี่มุมนี้นะคะ แล้วก็จะมีน้ำอยู่ด้านในนะคะ ข้างบนนี้ก็จะเป็นลวดนะคะ นี่จะเป็นลวดแล้วก็เจาะฝานะคะ นี่นะคะ ข้างในก็จะเป็นใบกะเพรานะคะ ที่เราจะพันพันเขานิดนึงให้กลิ่นเขาออกนะคะ เราจะไปดักไว้ในแปลงพริกแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูผลกันนะคะว่าจะได้ผลไหมเนาะ นะคะ ช่วงนี้พริกมีเน่านะคะ ก็แมลงวันนี้แหละค่ะมาทดสอบมานะคะ นี่แล้วก็ทดสอบทำเป็นครั้งแรกเหมือนกันนะคะ ไม่รู้ว่าจะประสบความสำเร็จไหม ไม่รู้ว่าจะมีแมลงวัน หลงเข้ามาในนี้ไหมนะคะ เดี๋ยวเราจะไปแขวนที่ต้นพริกนะคะ นี่ทำอย่างนี้เลยค่ะ ดูเข้ามานะคะ แล้วเราก็เอามาฝึกทำนะ จะได้แมลงวันไหม เดี๋ยวต้องรอลุ้นกันนะคะ นะคะ นี่นะ ต้องบอก ก็ต้องทำทุกวิธีนะคะ ปลูกพริกแล้วพริกเน่านะคะ นี่นะคะ นี่ก็เจาะมุมนะ นี่ก็จะเป็นหมุนเห็นเห็นไหมคะ นี่เราก็จะเจาะ เป็นสี่ด้านนะคะ นี่แล้วข้างในเราก็จะมีน้ำด้วยนะคะเนาะนี่ก็จะเป็นลวดนะคะ ไว้สำหรับเราไปคล้องกับต้นพริกนะคะ วันนี้นะคะ เดี๋ยวมาดูผลกันนะคะว่าจะเป็นยังไง สวัสดีค่ะ